สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ พระที่ผมนำเสนอไปคือตรงปกทุกอย่างครับ ที่ผมนำเสนอไปผมจะตรงไปตามที่พวกพี่ต้องการครับ คำว่าหลอกลวงอะไรไม่มีครับ คือไอ้นำเสนอองค์ไหนคือส่งองค์นั้นครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจครับ คือพระของผมพระบ้านบ้านนะครับ มาพวกองค์แรกเลยครับ เป็นพระกำแพงเพชรไหมครับ แต่ไม่รู้พระอะไรครับ เนื้อออกแร่มะขามครับ เก่ากึกเลยครับองค์นี้ พระบ้านบ้านเดิมๆมาเลยครับ เพราะผมคัดมาทุกองค์ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญครูวิริยะโสพลครับ ที่ระลึกงานยกช่อฟ้าวัดเกาะยาง จังหวัดพัทลุงครับผม องค์นี้ขอพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นของหลวงปู่สุขครับ ขึ้นไข่อย่างนี้ชัดเจนอยู่เลยครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินครับ พวกพี่ๆดูน่าจะรู้นะครับ คือเนื้อทองเหลืองเก่ากับเนื้อทองเหลืองใหม่ นี่คือเก่าแน่นอนครับพระของผม ไม่ได้พรีเซนต์ว่าพระของผมอะไรอย่างนี้แต่พวกพี่ๆดูก็น่าจะรู้นะครับ องค์นี้ขอสองพันครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ว่าคือ มีพุทธคุณแน่นอนครับ คือพระที่ผมนำเสนอผมจะตรงทรงตรงปกครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเปลี่ยนพระหรือยังไงครับ เป็นวัดอนงครับองค์นี้ รอยรากผักชีอะไรก็ชัดเจนครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระไม่ทราบที่ครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยครับ พวกพี่ๆดูความเก่าจะเคยังไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนครับ พวกพี่ๆดูก็น่าจะรู้นะครับ รอยตามุ้งตาอะไร มีพุทธคุณแน่นอนครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ของผมชัดเจนอยู่แล้วครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุข หลังกรมหลวงชุมพรครับ ตอกโค้ดเรียบร้อยครับ ปีสี่ห้าครับ ตัวตัดอะไรก็ชัดเจนครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัยไม่ทราบที่องค์เล็กนิดเดียวครับ ดูก้นรอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนองครับ คมชัดลึกครับเหรียญ วัดทรายขาวครับ โคกโพปีสามเจ็ดครับ ตัวตัดอะไรก็ชัดเจนครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระจุฬาลงกรณ์ กลับจากยุโรปครับ เป็นเนื้อเงินที่เก่ามากนะครับ ของดีมีพุทธคุณอยู่แล้วครับ องค์นี้ขอสามพันครับ หายากด้วยนะเหรียญอย่างนี้ครับ เหรียญนี้ครับ ต่อไปครับ เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยครับ พวกพี่ๆดูความเก่าก็น่าจะรู้นะ เก่ากึกครับ พระอย่างนี้คือชัดเจนครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กครับ ปั๊มซ้ำครับ ดูความเก่า กระแสโลหะเลยก็ชัดเจนนะครับ รอยตะไบเก่าๆครับ มีช่อด้านล่างด้วยครับ องค์นี้ขอสามพันครับ ต่อไปครับเป็นมเหสวนหลวง หลวงพ่อโบ้ยไหมครับ คือเป็นเนื้อตะกัวครับ ขึ้นไขอย่างนี้ครับ พระบ้านบ้านเดิมๆมาเลยครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ คือพาไปแขวนพาไปอะไรคือ มีพุทธคุณแน่นอนนะพาขึ้นคอได้เลยครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ พี่ดูความเก่าครับ ด้านหลังเป็นรอยลายนิ้วมือครับ เนื้อว่านก็แห้งครับ แล้วรูเสียบก็เป็นธรรมชาติครับ องค์นี้ขอสี่พันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ